ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คือแบบวันนี้แบบคือแฟนผมมันชอบถามว่าเขาเป็นหนอน <laughs> เธอจะรักเขาอยู่ไหมนะครับ ผมก็เลยพามันมาเล่นนะครับ My Worm เลยซะเลยนะครับ ก็คือเราจะเป็นหนอนกับคนนะครับ
ว้า ว
<laughs> เธอเป็นหนอนแล้วเหรอ
น่าเกลียดมากทำไงอ่ะเล่นยังไงได้อ่ะ
เชื่อ เธอกลายเป็นหนอนของเขาแล้วเหรอ
ฮะ งง
<laughs> แล้วเธอทำอะไรได้บ้างเนี่ย
นั่นดิ นั่นดิ ยังไม่เห็นกดทักปุ่มยังไม่ได้เลย
นี่เห็นไหมเขาก็รักเธอเหมือนเดิมถ้าเธอเป็นหนอน
เย้
<laughs> นี่ไง
เฮ้ยนกอีน่าเกลียดมากเลยอ่ะอี
<laughs> ไปไหน
หนีอ่ะ
นี่เลย
เอ้ยแย่
ไปหนอนของฉันเข้าไป
เอ้ย เดินก็ช้าโอ้ยเออต้องอยู่ในเขากดเออ เออเออ
เอ้า
เดินไปกัน เย่เออ
<laughs> อุ้ยติด
โอ้ยโอ้ยนอนติด
<laughs> ได้แบบ pro player ไงเก่งไหม
ทำไมต้องหมุนตัว
เก่งไหม360ไง
ไป เอ้ยกระดึบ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 เอ้ย
เอ้า ลงไป
เออเออเออ
เอ๊ เอ๊ เอ๊
เธอต้องให้เขาเหยียบอันไหนอ่ะ
เอาฟ้าก่อนดิลองฟ้ากันเหมือนเขาจะไปได้
เหยียบฟ้าละ
มีไงไปได้แล้วเนี่ย <coughs>
เขาก็เหยียบแดงเลยนะ
อือฮึ
มาแล้วมาแล้วดึบ
เก่งมาก เดี๋ยวให้รางวัลเป็น อึวัว
อีอะไรอ่ะทำไมมีถังขยะด้วยอ่ะเธอจะเอาเขาโยนทิ้งถังขยะเหรอ
เหี้ย ไปเข้าถังขยะไป
ไม่ไร โอ้ กูต้องปากลัวด้วยเหรอ ลำบาก ลำบากแต่ลำบากว่ะ
One eternity later.
มี skin ด้วยว่ะ
รับ yeah บ๊ายบาย
เขารู้ไป นี่แน่ เล่นง่าย
แอบหน้าเหมือนเคอร์บี้อ่ะ
เหมือนเคอร์บี้ยังไงวะ
เนี่ยตัวกลม
อ๋อ เป็นหนอนต้องซื้อตุ๊กตาให้อยู่วะ ในนี้มีอะไรอ่ะ
ทำไมจะไม่ซื้อ
อ้าว หนอนไม่มีมือไม่มีตีนแล้วทำไมต้องใช้
ก็กอดตุ๊กตาได้
ครับ จะหนอนน้อย ไป
บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย
มันต้องปากกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยสีเขียวสีเขียว บ๊ายบายดึบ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 ได้อะไร
ฮะ
ถ้าเหยียบสีแดงแล้วจะได้อะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าไม่เหยียบเดี๋ยวจับให้นกกินเลย
โอ้ย โอ้ยเดินผิด
ลงลาวาไปลงลาวาไป
เออไม่เอาไม่เอา นั่นอะไรอ่ะ โอ้ my god ท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลือง
ว่าเตอโอ้
เย้เอ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ไปไง
ไม่ได้
หนอนช่วยคิดหน่อย
กระโดดดึบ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 
อ่ะกระโดดดึบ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 เอา
จะจบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1ของเกม My Worm เย้
สู้สู้เป็นไง เธอเป็นหนอนเขาก็รักเธอเหมือนเดิม
จริงเหรอ ไหนว่าจะโยนเข้าพวกเราอะไง
เอ้ย